What's in green tea? Green tea only.
<laughs> แล้วมัน สวัสดีค่ะ พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆทุกคู่ทุกคนเนาะค่ะมื้อนี้สิพาทุกคนมาทำ ยาอัดเม็ดกันค่ะมื้อนี้ อันนี้จะทำ คลิปวิดีโอเพื่อสุขภาพค่ะ นี่ก็คือ แคปซูลค่ะที่เราสิใส่มื้อนี้นี่คือแคปซูล อันนี้คือพริกไทยค่ะ อันนี้คือพริกไทยที่เราปั่นมาแล้วค่ะ อันนี้คือ Complete Green ค่ะ เป็นพวกคือชาเขียวค่ะ อันนี้คือ Green Tea นะคะ ยาอัดเม็ดกันสามอย่างค่ะ Green Tea ค่ะ Pepper ค่ะ Black Pepper อ่าพริกไทยดำค่ะ แล้วก็ Complete Green ค่ะ พริกไทยเขาก็ปั่นมาเรียบร้อยแล้วค่ะ ในช่วงสถานการณ์อย่างนี้ ยุคอย่างนี้เราต้องรักสุขภาพกันนะคะ โรคภัยไข้เจ็บกันหลายเนาะค่ะพ่อพี่น้อง ในสถานการณ์ทุกมื้อนี้ เราต้องรักสุขภาพค่ะ จะทำง่ายๆค่ะ แคปซูล ค่ะ จะมีสอง สองเนาะแล้วก็ดึงออกค่ะ อย่างนี้ก็เอาลง เอาลงบล็อก เอาลงพิมพ์ เดี๋ยวจะทำ เราจะทำครั้งละห้าสิบเม็ดนะคะ เพราะว่าบล็อกที่เราใส่อยู่นี้ จะเฮ็ดได้ครั้งละห้าสิบค่ะ ยายก็ตาฝรั่งสิพากันกินพวกไอ้ พริกไทยขมิ้น ขิง ไอลูลินา แล้วก็ คลอโรฟิลค่ะ พวกยายจะพากันกินประจำ ขิงนี่ยายจะกินทั้งน้ำ แบบเป็นที่เราต้มเอง แล้วก็แบบเป็น ผงค่ะ เฮ็ดเองค่ะ ส่วนมากก็ยายจะซื้อผงมันมาเนี่ยเป็นเป็นถุงสิ ยายก็จะมานั่งทำเองค่ะ ถ้าใครอยากซื้อแบบสำเร็จแล้วก็ก็ได้ค่ะ แต่ว่ายายจะเฮ็ดแบบนี้ อันนี้ก็คือกันพริกไทย ยายก็ซื้อแบบเป็นเม็ดมา ยายก็มาปั่นเอา นี่ค่ะ ตักพริกไทยลงนี่ค่ะ เห็นไหม เห็นมอในแคปซูลมันก็จะขึ้นมาแบบนี้ค่ะ เราก็เอาส่วน อีกส่วนหนึ่งนี่มาใส่แบบนี้ค่ะ ก็ดึงออกเลยเนี่ยเห็นไหม ง่ายๆค่ะ หมากลูกม่อนแห้ง ยายกับฝรั่งก็กินนะคะพ่อพี่น้องซื้อมากินเด้อค่ะพ่อพี่น้องมอเบอรี่นะคะ แต่ว่าอยากแพงแน่เนาะค่ะยายจะกินสองสีค่ะสีดำกับสีขาวแต่สีดำมันเบิดค่ะอันนี้มีแต่สีขาว นี่ค่ะพริกแห้ง ดีต่อสุขภาพนะคะ แพงก็ไม่เป็นไรค่ะเพื่อสุขภาพ นี่ค่ะสุขภาพที่ดี
I don't know what you're talking about. Talk about P D.
Show them <laughs> Show them what when you hiding. <laughs>
Nothing.
ซ่อนอะไรอยู่
Yeah.
ซ่อนอะไร
So now what?
ซ่อนอะไรอยู่อยู่ข้างหลัง
Green tea, is it?
อือฮึ <laughs> แต่ตะคริปใหญ่ไปแหละครับ อ่านเรื่องสุขภาพดีอยู่เมื่อกี้นี่ ไปแล้ว <laughs> สุขภาพดีต้องมีไอศครีม
No. What are you talking about?
<laughs> ชาเขียวยายก็กินอยู่นะแต่ว่าไม่ได้กินเหมือนบ้านเราค่ะ ซุปเปอร์กรีนหรือว่า complete green ค่ะ มีเอียงด้วยค่ะไทยค่ะแต่ฝรั่งอ่านเนี่ยฟังค่ะ Slowly.
Ingredients: spirulina, oat flour, wheatgrass, alfalfa, broccoli, kale, barley grass, spinach, flaxseed, tomato powder, carrot powder, chlorella, baobab, watercress powder, beetroot, pea protein, avocado powder, peppermint powder, sumac extract, kelp powder, ginkgo biloba,
โอ้
purple asparagus, green tea, and maca powder.
มากะ
Very healthy. It's a kind of tea, maca.
สุขภาพดี Can you say uh, ไทยสุขภาพดี
สุขภาพดี what's that?
Healthy.
สุขภาพดี
สุขภาพดีมากๆ
Hmm. มากมาก
<laughs> The next uh, green tea extra or just only green tea in here.
What's in green tea? Green tea only.
<laughs> They have anything or not?
Green tea only.
โอเค
That's why they call it green tea.
เสร็จแล้วค่ะวันนี้เฮ็ดได้สามร้อยค่ะอย่างละร้อยอย่างละร้อยนะคะเนี่ยมามามา <laughs> มามานั่งตรงนี้
Why?
มานั่งตรงนี้
Why? We go.
นั่งดีๆโอ้ยนั่งดีๆ <laughs> ค่ะช่วงนี้ก็สภาพอากาศก็เริ่มลดลงทุกมื้อทุกมื้อเนาะค่ะก็เริ่มเย็นแล้วอย่าลืมดูแลสุขภาพกันนะคะ English now the weather.
It's turning cold. Starting to get very cold at night and also dark. Mm.
And take care yourself, the weather too.
Thank you. You're very kind.
<laughs>
You're very kind.
ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอเนาะค่ะ ชมแล้วก็ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ ช่อง YouTube Tui In UK สี่สองแปดเก้าให้ด้วยนะคะ
กดไลค์กดแชร์กด subscribe มากมาก
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณครับ